ครับก็หลังจากได้ปลามาแล้วครับผม มาสิพามา มาเบิง วิธี วิธีการเฮ็ดครับ อ่าวิธีการเฮ็ดปลาที่นวลจันทร์ซีโร่ที่เฮาได้มาเลยครับผมมามา มา ตามมาเบิงครับผม
ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับอืม
กุกหมนครับ กุกท่องหมนอ่ะให้ดูหน้าเนี่ย
ครับ เมื่อนี้มาเยี่ยม
กำลังเสียดยังนี่
บ้าน น้อง
อันนี้เสียด
อันนี้นี่กำลังสิก้อยปลาครับเออก้อยปลานวลจันทร์ตัวนี้ก็สี่โลกว่าครับเมื่อนี้ก็ได้แต้มเดียวกับสี่โลกว่าแหละครับอืม
อืม เบิ้งครับผมนี่เบิ้งสิ้นเนื้อครับเอ
เบิ่งชิ้นเนื้อเลยครับเลยเออบ่ได้ตัวบ่ได้ดอกเออ
้ย เนื้อปลานวลจันทร์ซีโร่
ต้มครับมานี่มานี่นี่ครับ
อืม
นี่มาเรามาเบิ้งเมนูที่สองครับนี่
ต้มครับยก
ต้มครับ
อืม
โอ้หาเก้าอี้มาให้ฮอเนี่ยนะ
อ่านี่เติม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เติมน้ำปลาครับน้ำปลา
อืม
อืม
นัวแซ่บๆ
อืม
นี่นะของนัว
อ่า
แซ่บนัวครับอืมของวิถีอีสานมันต้องกิน
ของนัว
แบบสวยงาม
ปลาแดกครับอืม
ขาดบ่ได้คือปลาแดกมาคนคนอีสานเนี่ย
โดยน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่แหล้วแซ่บเออ แซ่บครับมื้อนี้
แล้วต้มปลานี่เดี๋ยว
มื้อนี้มีผักครับมีผักเม็ก
ครับผักผักธรรมชาติครับผักปลอดปลอดสารเคมี
เออ อืมอืม ครับมี
พักมา
ของบ้านเฮา
โอ้หลายหลายผักได้อยู่ในหันมันมันร่วมกันอยู่หัน
อืม
อืม อืม
สุดยอดครับสุดยอดของอีสาน
อืม
นี่แหละ
ผักเม็กใบเสื้อผู้
แปดปีมันนี่ศาสตร์สิได้กินง่ายๆเพราะนี่นวลจันทร์ซีโร่นี่
แซ่บหลาย บ้าเจ้าหากินได้ที่ใด
ตกปลาเบิดมือเบิดเว้นยังบ่ได้ได้นี่
อืมนางหน้าดำหน้าแดงอยู่
อีหลี
เกล็ดมันเริ่มเทิ่มเลย
หันแหล้ว อืม
เอาที่เบ็ดเคยได้ได้ได้แค่ตัวโลกว่าแค่นั้นเอง
อืม
บ่เคยมีหอดซีโร่ป่ะนี่
อืม
อันนี้ถือว่าใส่ใหญ่สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วครับดิโอ้ย
เฮ้ย
ก้อยใส่หมดแดงบาทนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ
ใส่ใจ้ใส่ใจได้แค่มอง
ย อืม
<laughs> ใส่มองได้ทั้งปลา
ใส่มองได้ปลาตัวใหญ่
อืม
<laughs> ใส่มองได้ทั้งปลา
เอา เอาเปลี่ยนมือครับบาทนี่
อ้าวมา
แซ่บครับโอ้ เฟดเฟดสี่จะกับเฟด
หืม
เฟดเฟด เบ็ด
เบสผู้ชนะ
เบ็ดคือผู้ชนะครับโอ้ให้
เบสคือผู้ชนะ
ติดตามนะครับเด้อ
บอย อันนี้มัน
โทรศัพท์พี่ลินพี่ลินโทรศัพท์
อืม
อันนี้เบสลงช่อง YouTube
นะก็ให้ติดตามนะครับช่องนี้ครับเออ ชื่อมี่แปลกๆใหม่ๆมาให้เบิ้ง
เบสไลฟ์สไตล์ช่องเบส
เออหลายขั้นตอนครับตอนต่อไปดีเนี่ยครับเบอร์
มา
พี่โทรศัพท์พี่ลิน
เออช่าง
กะ บ่มีหยังดอกกะอยู่ธรรมะอยู่ หาอยู่หากินนี่ล่ะเออ บ้านเฮาเนาะ
อืม
อืม
บ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
หาอยู่หากิน
อืม
จ้าพี่จะโทรบอกว่าพรุ่งนี้มีนมหมูนะ
จ้า
โอ้โชคดีแล้วครับก็จะได้นมโอ้พรุ่งนี้จะได้นมหมูมากินอีก
สิบโล
พี่ก็แบ่งกันไปร้านด้วยว่า
หมูแสดงว่าหมูสองตัวนั่นเลยเนาะสิ
สิบโล สองตัวแล้ว
หูยดู
ถามผู้ใด
ดูเป็น
เฮ้ยไอ้
สันเนื้อโอ้โหซูชิซูชิ
นั่นใบ ผักกระแยงใช่ไหมใส่
มีที่หั่นแล้ว
ใส่บ่ ใบผักกระแยง
เขาก็แย่งกันไปเอา
กะเพรา
ไปแย่งอยู่บ้าน อยู่ร้าน
ทุกคนนะ
มาเด้อมากินลาบ
เวลา
มากินลาบ
พี่พี่เบส
ลาบปลานวลจันทร์น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เบส พี่เบสเวลาเวลาอยู่ในเนี้ยทำไมทำไมหน้าพี่แดงอะเวลาเวลาออกมาข้างนอกทำไมหน้าพี่
ทำไม
พี่ออกแดงๆเลย
เออ
เดี๋ยวสรุปผลไหมพี่
หืม
สรุปผลไหม
บอกเลยไปถ่ายช่วงอื่นบ้าง
อืมหยุดก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวก็ไว้ต่อ ไปขัวกลางสวนอินทผลัมหมดแล้ว
นอนน้ำลายไหลว่าอยากกินมะขาม
ใคร
แม่นี่แหละ
โอ้
เป็นบ่ายยังวะ
<laughs>
นอนน้ำลายไหลอยากกินมะขามมาซะ
เอ้าคือไปล็อกอย่างนี้ได้ปะ เห็นไหมนี่
เห็นแต่เครื่องโตคน ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นดอก ตัวปลาอยู่ไสบุ หาปลาอยู่ไสบุ
กูละเซ็ง
มันสิตะแคงอย่างไม่ค่อยเห็น ปลา
เอาเห็นไหม
หน้าคนมาเห็นดอก เห็นแต่ปลา พี่โยลูกดู
พริกบ่หั่นกันเลยมั้งพริกใส่หวยเลย
ไม่เห็นหน้าคนดอกเห็นแต่ปลาเอาล่ะ เอาเดี๋ยวผู้
นี่ยังสั่งเขาที่ไหน
บ่รับสาย
อ่ะ
ง่าย
ครับก็เสร็จแล้วครับผม แล้วใส่หม้อเลยป่ะ
เออใส่หม้อเดี๋ยวเอาน้ำลวก
อือ เบิ่งเนื้อปลาครับท่านผู้ชมโอ้ สุดยอดเลย
ไอ้หวดไม่ไม่จะมีแค่เรื่องหวดนี่ไหม
จากมันวางอยู่นี่
หอม ผมเอง ค่าลงค่าแรงบ่ต้องจ่ายแล้วแบบนี้
ลาบปลาครับมันแซ่บเลย
แซ่บเสย ในผู้วอนเป็นผู้ปรุง
อืม กุกใหญ่
เชฟวอนครับ มา มาเบิ่งวิธีการ
เริ่มแรกครับคือเอาเรือเรือปลาสิครับ
นี่แหล่เป็นชิ้นเป็นชิ้น
เออเรือ บางๆครับบางๆบ่ต้องสับครับสับมันสิมุนมันสิเละ
แหล่สไลด์
อืม
ครับ
อืม
สิแล้วก็
น้ำลวกเลยครับ
นี่เลย
น้ำ ต้มให้แล้วครับต้มหลังจากเขาปรุงแล้วนี่ เทลงเลย
อืม นี่ครับอืมแซ่บ
เทน้ำใส่
อืม
สุดยอด
เดี๋ยวมันก็ฟู
แซ่บแซ่บตัวนู้นน้ำน้ำกันเลยครับทั้งต้มทั้งลาบน้ำกัน
ครับ อืม
โอ้เอากล่องกับผู้เดียวเนาะ
เลย
เออ อาบน้ำก็อาบด้วยด้วยห้ำหน่อยหน่อย
<laughs> เออ
ครับกำลังฟูครับ
แต่หาโลไปสิบโลสิ
เหลืองอลาม
สิบโล
ก็แปลงกับพื้นนะเขาก็เอาหาโลพ่อมั้ง
หากับพ่อ
ว่าท่านได้โทรบอกเพิ่นได้
อ่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้พักหนึงบ่เริ่มจังได
เรียบไปแล้วก็ว่าเบ้าเนาะเขา
โทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่รับ
เดี๋ยวเรากันละ
เอาอยู่บอกเอาอยู่ว่าเอาอยู่
เบิ่งสีสัน
โอ้บัดนี้เอาน้ำใส่ขึ้นบ่
อืมให้น้ำขึ้นใส่หม้อ
น้ำนวลบ่
น้ำนัว
สูตรยังนี่
สูตรอุดรสูตรอุดร
สุดยอดครับสุดยอด
สูตรอุดร
สุดอุดร
ข้าวเหนียวเลยครับได้ที่ยังไงข้าวเหนียว
ใกล้แล้วครับ
วันนี้
ข้าวเหนียวต้องอ่อนๆครับหนึ่งโดนๆอ่อนๆ
นี่นะครับ ข้าวเหนียวก็มีครับผมเบิ่งนี่
จัก
ว้าเพิ่นน่ะ
จะมันคือเขาไหมเขาเก่าครับ มันเขาไหมก็ไข่แหน่อ่อนไว้ มาบ่โดนครับมาบางบางตอน ชั่วโมงที่แล้ว
<laughs> มา
เขามีสูตรเรื่องราคาสูตรข่มขืนเขา
มา มาสูตรเร่งรัด
เอาก็เทขึ้นครับ
จังหวะ
น้ำมั่วบนนี้ไปใช้กับยูนี้แหละ
อืมแล้วก็เทลงคืน
โอ้ยนี่บุกงานครับ
อืม
เนี่ยสูตรเสียบบ่เสียบก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
หัวกับสวนผักนี่
อืม
ได้น้ำนัวลงใส่ต้มน้ำ
น้ำนัวร่วมกัน
หัวกับสวน
อันนี้ต้มโครงปลาเนาะครับ อ่า
โอ้ย มีคนอย่างวะ เนี่ย
เบิ่งกันเด้อครับท่านผู้ชม
ใครจะไล่ไปเอากัน
เว้ย
น้ำแรกครับน้ำแรกพ่อเฮิมครับยังบ่สุก
ต้องเอาน้ำ
ประมาณจากสามน้ำครับสามน้ำพอดี
โอ้ต้องลวกจากสามน้ำอ๋อ
สามน้ำ
โอ้สีคือจังแกงเขียวหวานเนาะ
เอาเอาห้าโลนะคะ จ้า จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ผม เป็นไดสุกขึ้นมาแน่น้อยนึง อืมเริ่มสุกขึ้นมาแล้ว
พอละมั้งเนี่ย
จอบะ
พอพอละมั้งสองน้ำ
เด็ด
บ่สามารถสิเละได้เนาะ
น้ำมันจะเละโอเคแล้ว สองน้ำพอ
ที่ใส่อันดอกไว้อยู่
ครับ
ตัวแดง
ดอกเบอร์หยัง
ดอกเบอร์น้อยๆ
เบอร์จิ๋วนะ
เออ
ครบเรียบร้อยครับ
ใส่เครื่องครบเบิดเรียบร้อยแล้วเบิ่งนี่ เอ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บครับ
พอครับ บ่อยบ่อยเนื้อปลามันเละครับใส่เครื่องครบส่งทีเดียวแล้วครับ
อืม เบิ่งครับผม
เนื้อปลามันสิบ่เละครับ หลังจากเราใส่เครื่องครบหมดแล้ว
อืม สุดยอดเลย
เพราะมันเข้ากันกับเนื้อมันก็สิพอดีครับ บ่เละแห้ง ทายว่าท่านรู้ตอนปรุงเครื่อง
บ่ทัน ไปซื้อของ
บ่บ่ปรุงปรุงอยู่
เป็นจังไดครับ หน้าตาคือจังก้อยไข่มดแดง
ยอด
นะเอา
ทีมครับทีมครับ
ชิมมั้ง คำมุมมุม เป็นจังไดพอ รสชาติ
อ้าวผ่าน
จัดว่าเด็ด
ผ่าน
สุดสุด
ครับ กูเก่าครับกูเก่า
<laughs>
บ่ต้องปรุงอะไรเพื่อครับกูเก่า
ปรุงเทือเดียวจบครับกูเก่า
เอาไปนี่ก็แป้งทับทิ้งกันแล้วไปครับ
ลูกโดดครับลูกโดด
แกเนี่ย
โรยใส่ไปเลยลูกโดด
เรื่องก็นี่เขากำลังฟ้องอยู่ในคดีบ่
โอเคไป
ว้าย
มา <laughs>
นี่ฟ้องเมียหน่อยใดได้นี่
เอากับพ่อได้ตัวเอาเจ้าไป
ของเด็ดมาแล้วของเด็ดมาแล้ว
ผมมา
อ
บอก
แห่
า
ว่าเจ้าไปสีกันจะเกลือจะเกลือบอกมาได้นี่
หมอบักใหญ่ได้บัด นี่กับบ่พูดนะ
อ่ะเบิ่งดิ
นี้ไม่ดีเลย
ปอด
เขาบ่ให้เฮ็ดเขาสิเฮ็ดได้บ่
พริกพงที่นี่
ยอดนะครับนี่
นี่ครับนี่
ก้อยปลาครับเอา
ว่าใส่คักแต่พริกเนี่ย
อันนี้เขา
<laughs> พริกเผ็ดเด้อนี่
ตายรูปเรา
พังเมกครับพังเมก
ผักเมกมันวะนี่
ครับเอออันนี้ใบสะพู
ครับครับ
เดี๋ยว
มีใบยังเนี่ย
โอ้ดีดีดีของแท้ของอีสานเฮานะครับ
อ่า
ไปเรียกแม่ละ
นี่
กระโดดชำนาญ
นี่
<laughs> พงเทพพงเทพเป็นวะ
พวกนี้
แมนครับนี่
พงเทพ
ไอยอดกระโดนครับยอดกระโดน
<laughs> กระโดดชำนาญ
โอ
พงเท้พ
นั่นเห็นบอกคนเศร้าไวๆอยู่นั่นนะ
เอาไทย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 เนี่ยเนี่ย
แซ่บเลยครับเออ
ไทยเนี่ยเนี่ยครับ
ใส่ใส่นะ
โอ
อ่ะ
โอ้โหเนี่ย
้ใส่ครับ
นี่ใส่
ของเด็ด
ใส่ครับ
สีสันครับสีสันครับ
ใส่ปลานวลจันทร์ครับผมเอ้ย บักยางจวดเลย
พอใหญ่ว่อนเล่า
เขากองน้ำแน่
มือนี้เล่าหมานครับ
<laughs>
บ่ถือเลขได้แห่งหมานปลาบาทคือ
มัน มันตลอด พอแต่ขาจุ่มน้ำ
สุดยอด
ป้าไปหาแม่มา มาไปหาแม่มา
อืม
ไปหาแม่ปะ
ยังก็
ปู
ว่านี่
ปูทอดอันนี้
อันนี้ก็คุณทองหมุนเอาหันหน้ามา
ครับผม
ขึ้นยังขึ้น
ทักทาย
ครับผมทักทายครับเดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งครับเออ
มือผมไปกินน้ำหน่อย
สรุปหกห้า
ครับครับครับ
หมวดมานิดครับลุงมานิด
เออ
ครับผม
เออ
ประธานประธานประธาน
อันนี้เบาหน้ายครับผม
เบาได้
นี่พ่อวอนพ่อวอน
เออนี่แหละครับคนหา
นี่ตะกอนครับผม ผู้ย่างอยู่สันเขื่อนมือนั่นแหละครับผม
ยังสองมือ
เอาโอเค
สาธิตสาธิตไต่สูง
อันนี้ตายตามอันนี้ตายสูง
ตาย
ไต่สูง
ตะกอนไต่สูง
โอ้ได้ครับอืมอืมอืม
เอาลองลองจัดให้เบิ้งได้เบิ้งอ่ะ
ใส่งามให้เนาะ
ได้ครับอืม
ห่อห่อ
ครับ
ลองลองแบบห่อห่อห่อแบบ
เขาเมียงเมียงเมียงครับ
ห่อแบบเมียงไหม เอา
โอ้ยนี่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 
อืมโอ้นี่ถุงลมมัน
เว้ยนี่แหละตัวมันตัวแสบครั้งนี่ไอ้ถุงลงมาถุงอากาศ
กิน
ตูมมาเลยครับ
นี่กินมันไรนายเบาหวาน
มาตูมมาเลย
ยอดยอดตูมมาเลยครับ
บักตูม
มันปลาเขาเองก็ให้กินดี
มันบอก
ตูมมาเลยครับ
นี่นะ
มันน้องเมียเองเนี่ยกินดี
ฮะ
มัน
เบาเนาะ
น้องเมียแห่งแต่มัน
กันได้เว้า
ต้มหัวจังน้อยครับ
อืมปาด
เออ
ครับ
เป็นตาเสียบอยู่ด้วย
ใส่หมดแดงเลยใส่หมดแดงเด้อมื้อนี้เด้อโอ้บ่แม่นใส่บักนาวเด้ใส่หมดแดงเด้อ
ปาดโอ้คำมุมมุมข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆสดเข้าไป อือเนื้อจืดท่านี่
ลาบต้มปลาเนี่ยก่อนนี่
อืมปลาทอดจัน
โอ้โหก็เท่อะก็เท่ว่ะ
ครับก็ขอจบคลิป
เท่เลย
ต้มและก็ลาบ ปลานวลจันทร์นะครับผมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับก็
ติดตาม
ขอ
ติดตามไหมครับ
จบคลิปไว้เพียงสำนีครับผมครับ สวัสดีครับผมบาย
จักสิได้หนูหรือสิได้ก้อนเออ